ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Pulse วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหรูหราเหนือระดับของรถ SUV สุดพรีเมียมจากเยอรมนี Audi Q8 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม เทคโนโลยีและพลังในโลกแห่งอนาคต ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ที่โดดเด่นของ Audi Q8 2026 ตัวถังสี Frosted Steel เงางามสะท้อนความหรูหราแบบทันสมัย ผสานความแข็งแกร่งและความโฉบเฉี่ยวเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ลู่ลมอย่างแม่นยำ พร้อมไฟหน้าแบบ Matrix LED Generation 2 ที่ให้ความสว่างเฉียบคมและมีฟังก์ชันปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ถึงสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบของ SUV สุดหรูเส้นโค้งที่รับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 22 นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ OLED Light Bar ที่พาดยาวเต็มแนวกว้างให้ความรู้สึกหรูหราและเท่ทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Audi Q8 2026 คืออีกระดับของความหรูหราเบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมพร้อมระบบระบายอากาศและนวดอัตโนมัติ วัสดุที่ใช้ตกแต่งล้วนแต่คัดสรรมาอย่างประณีต เช่นแผงคอนโซลลายไม้แท้และอลูมิเนียมขัดมัน หน้าจอคู่ขนาดใหญ่ระบบสัมผัสแบบ Audi Virtual Cockpit Plus แสดงผลคมชัดระดับ 4K พร้อมระบบ Voice Command AI ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ระบบเครื่องเสียง Bang & Olufsen Premium Sound System สร้างบรรยากาศเสียงรอบทิศทางอย่างสมจริง เหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้มากกว่า 30 เฉดสีเพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของคุณในทุกช่วงเวลา ในด้านสมรรถนะ Audi Q8 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 Turbo Mild Hybrid ที่ให้พลังแรงถึง 390 แรงม้าและแรงบิดกว่า 550 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ quattro ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นคงและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ช่วยให้ปรับระดับความสูงของรถได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยนั้น Audi จัดเต็มตามมาตรฐานรถหรูระดับโลก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Traffic Jam Pilot และ 360 องศา Camera System ที่ทำให้การจอดและการขับในเมืองเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบ Predictive Efficiency Assist ที่ช่วยวิเคราะห์เส้นทางและการจราจรล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถขับได้อย่างประหยัดพลังงานมากที่สุด ถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ Audi พัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคใหม่ และแน่นอนเรามาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ราคาของ Audi Q8 2026 ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 5.2 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง 6.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นเต็มรูปแบบ Audi Q8 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จความหรูหราและเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ระดับพรีเมียม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Pulse เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ